สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมมาพามาเบิงสวนค่ะสวนราชชาลี มาครั้งที่สองค่ะพี่น้องมาครั้งที่สอง มามื้อนี้มีข่าวดีเด้อค่ะสำหรับผู้ท่านที่สนใจอยากมีสวน อันนี้คือสวนราชชาลีค่ะ เพิ่นต้องการขายเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นต้องการขาย มีสวนพืชผลไม้หลายชนิดค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างค่ะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งปลูกสร้าง ที่เพิ่นสร้างไว้ พิกัดค่ะพิกัดอยู่ที่บ้านเหล่าหนองผือ ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง พิกัด ที่ดินเป็นโฉนดค่ะพี่น้องโฉนดกุดแดงมีไฟฟ้าเข้าเรียบร้อย มีน้ำบาดาลค่ะ พร้อมใช้ทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นดูแลมาประมาณ ยี่สิบปีก็ว่าได้ค่ะ เพิ่นทำ ทำมาหากินอยู่นี่ค่ะ เพิ่นปลูกเพิ่นดูแล โอ้ตอนซ่อนพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจค่ะ ใส่มาเลขมา เลขโทรเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อค่ะ อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะพี่น้องเอาขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งติดต่อได้ที่คุณครูยุวดีราชชาลีค่ะ หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ เก้า สี่ ค่ะพี่น้อง คุณครูหมูค่ะ เอิ้นเพิ่นชื่อเล่นว่าคุณครูหมู เพิ่นต้องการขาย สวนค่ะ สวน จักสิว่าสวนหมากม่วงหรือหยังมีต้นไม้หลายชนิดค่ะพี่น้อง ต้นไม้หลายอย่าง โดยเฉพาะที่สำคัญเพิ่นมีต้นพะยุงอยู่ประมาณเจ็ดแปดต้น มีต้นหมากม่วง ต้นหมากนาว ต้นหมากสมโมง ต้น โอ้หลายอย่างค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาค่ะพิกัด อยู่ที่บ้านหนองผือ บ้านเหล่าหนองผือค่ะพี่น้องขออภัยบ้านเหล่าหนองผือ ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องในราคา ไร่ละหกแสนบาทค่ะ หกแสนบาท เนื้อที่บริเวณนี้ก็คือสามไร่ค่ะ สามไร่ไร่ละหกแสนบาทค่ะพี่น้อง บวกคูณเอาเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิงมาเอามา ติดต่อได้ค่ะ ผู้ใดมีเงินมาซื้อไว้จะแม่นออนซอน อยากได้ ต้นมะพร้าวก็มีค่ะพี่น้อง ต้นมะพร้าวต้นละมุด หลายอย่างค่ะ นี่ค่ะ น้ำบ่ท่วมค่ะ น้ำท่วมบ่ถึง แต่ว่ามีคลองน้ำอยู่ข้างๆ เวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงเพิ่นเฮ็ดพื้นที่ไว้ดีดีค่ะ พื้นที่สูงด้านหลังเล็กน้อย น้ำจะไหลมาด้านหน้าไหลลงข้างสวนไหลลงคลองเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นปรับพื้นที่เนื้อที่ไว้ดี การไปมาก็สะดวกสำบายค่ะ ระยะทางจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีไปอำเภอเหล่าเสือโก้กะ ระยะทางกะยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะพี่น้องประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณสามสิบนาทีค่ะ จาก ทางลักเข้าไปก็สิประมาณสองกิโลเมตรค่ะพี่น้อง บริการบริกะอากาศ ร่มรื่นสดชื่นค่ะข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา นี่ค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งด้านหน้าค่ะพี่น้องนี่ทางเขา ทางเขาหมู่บ้านก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ ไปง่ายมาง่ายถนนคอนกรีต นี่ค่ะ อันนี้คือทางผ่านค่ะทางผ่าน ไปบ้านเหล่าหนองผือค่ะ เส้นทางนี้ก็เป็นทางที่มาจากเส้นทางหลัก อุบลตระการพืชผลค่ะ นี่เส้นทางถนนเพิ่นดีดีค่ะ มาฮอดนี้แล้ว นี่คือทางเขาเพิ่นค่ะทางเขาสวนราชชาลีค่ะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นเป็นตาอยู่ น่าซื้อไว้ค่ะสำหรับคนที่สนใจท่านที่สนใจเด้อค่ะ ติดต่อได้ค่ะพี่น้อง ในราคาไร่ละ หกแสนบาทค่ะ เนื้อที่กะสามไร่ค่ะพี่น้องสามไร่ เบอร์โทรกะอยู่ในคลิปนี้เด้อพี่น้องติดต่อสอบถามเพิ่นได้ค่ะ ค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมกะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดเด้อค่ะมื้อนี้บ้านพยุงวงศ์โดยประดมนำสิ่งดีๆมาเสนอให้พี่น้องค่ะ เพราะว่าคุณครูหมูหรือคุณครูยุวดีกะเพื่อนๆกันค่ะนำมาโปรโมทโฆษณาให้เพิ่นค่ะเพราะว่า เพิ่นต้องการจะไปอยู่กับบุตรหลานที่ต่างจังหวัดค่ะก็เลยต้องขายหม่องนี้ หากพี่น้องสนใจเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีจ้า โอ้ไร่ละหกแสน
แสนแมน
ไร่ละหกแสนมีต้นไม้ต้นมะม่วงต้นพะยุง
อยู่นี่จังไร สาม
สามไร่
ต้นมะนาว
อีกที่อยู่ได้ด้วย
สามไร่ล้านแปด
มีน้ำมีไฟ
มีโฉนดพร้อมเรียบร้อย
มีน้ำไฟเรียบร้อยหมด
เรียบร้อยเบิดเลย
แล้วก็มี
มีแต่มาอยู่อย่างเดียว
นี่ มีอันนี้น้ำนี่
ต้นไม้ก็บ่ต้องหดใหญ่เบิดล่ะ
ก็จังซั่นแหละลูกลูกก็เตรียม้
ต นไม้ใหญ่หมดแล้ว
มีแต่ได้เก็บผลผลิตมันขายเท่านั้น
ยังเมื่อยไม่เห็นฝนตันหยาก็มี
เก็บมะม่วงขาย
ลูกเขาบอกมาอยู่น้ำเขาบอกให้ขายเบิด
แต่เกิดมันออกจากงาน
พี่กัดพี่กัดอยู่บ้านหยังนี่
กับ กับที่อยู่หันสองไร่ไปเอาเลยหลัง
เฮียเฮียพี่กัดอยู่บ้านหยัง
บ้านเราหนองผือ
บ้านเหล่าหนองผือตำบล
เออ ตำบลหนองบก
อำเภอ
อำเภอเหล่าเสือโก้ก
จังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะนี่เพิ่นสิขาย
จังหวัดอุบล
เออ